ยินดีต้อนรับสู่ rov
ระวังดาวตก
ว้าวด่วนใครอยากได้สกินฟรีตัวนี้ ตัวนี้ และแจกฮีโร่ฟรีตัวนี้ และตัวนี้ดูด่วนแจกอีกเพียบ วิธีทำกิจกรรมสำรวจเมือง rov GM แจกสกินฟรีฮีโร่ฟรีถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ย้ำนะฮะว่าแจกของฟรีเยอะจริงๆ เข้าไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
แน่นอนฮะก่อนอื่นเลยวันนี้วันที่หกเดือนสิบนั่นเองนะฮะซึ่งพูดได้คำเดียวว่ามันก็เป็นต้นเดือนอยู่เลยใช่ไหมฮะทุกคนเนี่ยน่าจะเหลือหนึ่งคูปองเหลืออะไรอยู่เยอะแยะมากมายและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือณยุคปัจจุบันตอนนี้เข้าสู่ยุคปีศาจฮาโลวีนหรือว่าเข้าสู่ความมืดแล้วนะครับย้ำเลยนะฮะว่าทุกคนต้องเล่นกิจกรรมนี้อย่างแน่นอนคือวงแหวนเวทอัญเชิญตัวใหม่ก็คือมีแพ็คหมวกแม่มดมาใหม่นะฮะด้านขวาล่างปรากฏเข้ามาเนี่ยแพ็คหมวกแม่มดเนี่ยจะอยู่ที่ห้าชิ้นนะฮะซึ่งลดราคาครึ่งหนึ่งจากหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเหลือแค่เจ็ดสิบห้าคูปองเท่านั้น
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยๆ ไว้เล่น ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท พี่หมาขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัส rov ที่โคตรจะปลอดภัย ไม่โกง ช่องพี่หมาปัก รับประกันความปลอดภัย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย เดี๋ยวพี่หมาจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปได้เลย
เผื่อทุกคนเนี่ยงงมากเลยว่ากิจกรรมวงเวทเวียนนั้นชื่อมันหายไปไหนอะพี่ป๋าให้กดมาที่ลอตเตอรี่ก่อนนะฮะแล้วก็วงเวทตรงนี้นี่ฮะคือกิจกรรมใหม่ล่าสุดเข้ามาเมื่อวันที่หกก็คือวันนี้เด๊ะๆกิจกรรมนี้เนี่ยจะเข้าไปจนถึงวันที่สิบห้านี้เท่านั้นนะฮะในเดือนนี้เท่านั้นนี่คือสกินที่จะเอามาพูดได้คำเดียวว่าเอามาขายนะฮะเพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีโอกาสได้ฟรียกเว้นเราเดินไปขอเงินพ่อแม่หรือไปขอตังค์เพื่อนนะฮะแต่มันฟรีสำหรับเราคนอื่นจ่ายไงฮะ <laughs> ซึ่งแน่นอนฮะกิจกรรมนี้สำหรับสกินไหนที่พี่ปักบอกว่าโดดเด่นและดีจริงๆก็คือเรียงจากซ้ายมาขวาเลยคือลอเรียลเซฟิตแล้วก็ซิลนะฮะอันนี้คือโดดเด่นนะฮะและรองจากโดดโดดเด่นมาก็โดดดิดงนะฮะ <laughs> เราเล่นฮะก็คือไฮยาเตะกับวอลขาดนั่นเองถามว่าพี่ปักอยากได้ตัวไหนมากที่สุดก็จะเป็นน้องลอเรียลกับเซฟิตสองตัวนี้เนี่ยควรได้นะแต่ถ้าเราไม่ได้เนี่ยเราก็จะต้องทำให้ได้ฟักทองเนี่ยเยอะมากที่สุดเพื่อไปแลกสองสกินนี้ถาวรมาใช้นั่นเองมีหลายคนต้องถามหัวข้อนี้แน่นอนเลยวงเวทฮาโลวีนเนี่ยในวันที่หกถึงวันที่สิบห้าเนี่ยพี่ปักครับเปอร์เซ็นต์กันออกมันมากน้อยขนาดไหนสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ฟักทองอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอสิ่งที่เอาไปแลก skin ถาวรได้ถ้าเราสุ่มไม่ได้นั่นเองส่วนนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีโมจิหรือว่าของเกลือที่ GM ไม่โชว์ในกิจกรรมแต่อย่าลืมนะเก็บคูปองกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าวันที่ สิบสอง ตุลาคมเนี่ยมีวงเวทแหวนญี่ปุ่นมาอีกด้วยทุกคน skin ญี่ปุ่นมาแน่ระดับ ultimate นะพี่ปักคิดอย่างนี้นะเผื่อทุกคนงงว่าฟักทองหาจากไหนได้อีกบ้างก็นี่กิจกรรมเนี่ยร้านค้าพเนจรใครที่ทำเก็บไว้ฟักทองก็เอามาใช้ได้ด้วยเพราะว่าอะไรนะหรอฟักทองมันน่าจะใช้ร่วมกันนะพี่หมาปักคิดอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะมันมีเลขตั้งแต่เอเซนกามาลอดซึ่งเอเซนกามาลอดมีหน้าเนี่ยแล้วก็น้องอลิสน้องคีรามันไม่ได้โชว์ในหน้าวงเวทนะฮะแต่มันเอามาเลขในนี้ได้ย้ำว่าการที่จะใช้แลกเนี่ยมันใช้ฟักทองเยอะมากๆเลย skin ระดับสูงเนี่ยใช้ตั้งหกสิบอันขึ้นไปเลยถามว่าทำไมมันใช้เลขเยอะเพราะว่ากิจกรรมรับฟักทองไม่ใช่มีแค่วงเวทแหวนอัญเชิญก็จะมีกิจกรรมร้านค้าพเนจรตรงนี้และวงเวทตรงนี้คือมันรวมกันแล้วเจมเขาค่าน่าจะตีนะฮะว่ามันควรจะได้เยอะๆมันถึงจะดีแต่พี่ปักคิดว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะคูปองน่าจะเสียเป็นพันเลยก็ว่าได้นะไอ้ไอ้ฟักทองเยอะเนี่ย มาสู่ในส่วนที่พี่ปักจะอธิบายวิธีทำกิจกรรมสำรวจเมือง rov กิจกรรมใหม่ล่าสุดเพื่อรับสกินฟรีและฮีโร่ฟรีถาวรนะฮะแต่ที่จริงไม่ควรใช้คำว่าและมันควรใช้คำว่าหรือ ให้เรากดมาที่หน้ารวมกิจกรรมเพราะกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จเจ้าเจ้าเจ้านะ วันนี้พี่ปักอัดเช้าเลยมึนๆจังให้คลิกปุ๊บและโผล่มาหน้านี้เพราะว่าปักคลิกออฟฮะอืแค่นั้นเองกิจกรรมนี้เนี่ยวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยก่อนอื่นเลยพอเราเข้ามาในเกม rov ที่จริงอ่ะมันน่าจะโชว์กิจกรรมอยู่แล้วใช่ไหมฮะซึ่งการโชว์กิจกรรมมันเอาซาต้ามาประกาศแล้วมันก็จะแจกเบ็ดพลังงานฟรีสิบก้อนที่จริงอ่ะเบ็ดพลังงานเนี่ยเราสามารถหาได้ไปคำว่าไปทัวร์นะฮะก็นี่ login หนึ่งวันก็รับไปแล้วห้าสิบห้าก้อนแค่นั้นเองซึ่งมันสามารถรับได้ทุกๆวันนะฮะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมรายวันนั่นเองซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะฮะหลังจากที่เรารับแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้รู้ไว้ก่อนว่ามันมาตั้งแต่วันนี้วันที่หกวันแรกจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เกือบเกือบสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะฮะให้เรากดมาอ่านที่ question mark นะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มไปตั้งแต่วันที่หกจนถึงยี่สิบสี่นะฮะแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถเนี่ยสะสมพลังงานได้เรื่อยๆนะครับสามนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีพื้นที่หรือว่าบ้านทั้งหมดหกหลังหกแห่งนะฮะให้เราเนี่ยไปสำรวจและเราจะต้องปลดล็อกบ้านหรือว่าจุดสำรวจทั้งหกแห่งนี้ด้วยเพื่อเลือกรับย้ำนะฮะเพื่อเลือกรับหนึ่งฮีโร่ถาวรหรือ skin ถาวรจากหกตัวย้ำอีกรอบนะฮะว่ามันจะต้องเลือกว่าจะเอาฮีโร่หรือว่าเป็น skin ถาวรนั่นเองนะครับก็ฮีโร่เนี่ยก็จะมีซาต้าเวเรฟเรติโนส่วน skin เนี่ยก็จะเป็นออลอของตัว ตัวของมุราดนะฮะแล้วก็ Dark Emperor ของตัวลอริออนแล้วก็เซกเมนต์เนี่ยพี่พักจำไม่ค่อยได้นะฮะเป็นของอะไรเนี่ยอันนี้ลืมแล้วต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะฮะแต่ละตัวตามที่พูดชื่อไว้เลยและที่สำคัญนะฮะก็อีกอย่างเนี่ยจะเป็นลูกแก้วสามลูกก็คิดดูเองนะฮะว่าถ้าใครมีทุกอย่างครบแล้วก็ได้ลูกแก้วไปฟรีๆสามลูกก็ดีอยู่นะที่ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือข้อที่สี่อย่าลืมเคลียร์คลังสินค้าหรือว่าเคลียร์ซองจดหมายของเราในเกม rov ด้วยไม่นั้นถ้ามันเต็มมันจะไม่ได้รับของถาวรคือมันบั๊กนะฮะพูดง่ายๆนั่นเองซึ่งวิธีการสำรวจก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะให้เรากดมาที่คำว่าสำรวจอันไหนก็ได้แต่พี่ปักลองดูแล้วการสำรวจจะต้องใช้พลังงานแบตเตอรี่เนี่ยสามสิบก้อนขึ้นไปทุกๆอันเลยเห็นป่ะทุกคนเออเห็นไหมไม่ว่าจะบ้านหลังไหนก็ใช้สามสิบก้อนหมดเลยโดยฉะนั้นใครจะสรุปหรือว่าใครจะส่องบ้านหลังไหนสำรวจบ้านหลังไหนก่อนเลยก็ได้ก็กดสำรวจแล้วก็กดไปสำรวจแต่ว่าพี่ปักมีแค่ยี่สิบห้ามันยังไม่พอไงหลังจากที่เราสำรวจเนี่ยครบหกหลังเรียบร้อยมันจะขึ้นด้านซ้ายล่างนะฮะจะเป็นหนึ่งทับหนึ่งทับหก สองทับหกจนครบหกทับหกพอครบหกทับหกเป็นการผ่านฉากนั่นเองนะพอผ่านฉากปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัลถาวรอย่างที่พี่ปักแนะนำไปเลยแค่นั้นนะทุกคนง่ายมากๆเลยกิจกรรมนี้ไม่มีอะไรยากเลยแต่กิจกรรมนี้อ่ะทุกคนอย่าไปงงนะฮะว่าพี่ปักครับมันเหมือนกับกิจกรรมตามรูปนี้หรือเปล่าอันนี้คือคนละกิจกรรมนะฮะกิจกรรมตามรูปเนี่ยมันยังไม่มานะฮะคาดว่าน่าจะมาสิ้นเดือนเลยแหละอันนี้ความคาดหวังของพี่มาปักนะฮะส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยมาแล้วก็เล่นกันเร็วๆด้วยนะฮะชื่อกิจกรรมว่าสำรวจเมืองนั่นเองนะครับ rov อีกทั้งตอนนี้เนี่ยเตรียมพบอัปเดตใหม่เตรียมพบอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยก็อย่าลืมมารับนะฮะไอ้นี่คือสกินฟรีถาวรเนี่ยสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะฮะถ้าใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็รีบเล่นรีบทำด่วนนะฮะพี่ปักเองก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างนั่นเองไอ้นี่ก็เตือนน้องๆทุกคนให้รีบมาเล่นรีบมาทำนะฮะซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกแค่มาบอกแค่นี้เองว่ามันมีกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีสกินฟรีใครที่อยากได้โค้ดในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวพี่ปักจะไปเอามาให้อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนไปทั้งหมดถ้าใครที่บอกว่าพี่ปักครับแจ้งเตือนแล้วคลิปไม่ขึ้นก็ให้ยกเลิกติดตามและกดแจ้งเตือนใหม่เป็นทั้งหมดด้วยกดกระดิ่งอ่ะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมฮะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะลาไปด้วยโอเคโอเคนะฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยคลิปนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมแล้วคนคอมเมนต์คอมเมนต์มาเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ขอบคุณคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องมาอ่านคอมเมนต์กันอีกแล้ววันนี้เดี๋ยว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 วันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าไปแล้วบ๊ายบายจ้า